ใหญ่ ตัวใหญ่ ตัวเป็นโลเลย
เจอ
โคตรอ้วนเลยปลานิล
นี่ครับ พี่เกมเจอปลานิลตัวเป็นโลอ้วน
ห้วยนี่อ้วน
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับผมปิก อาปาเช่นะทุกคน วันนี้ผมมากับเพื่อนเพื่อนผมนะ แล้วก็พี่เกมนะครับ นี่ครับกำลังทำไฟฉายนะทุกคน เพื่อนบอกว่ากำลังหาผักกูดอยู่นะ คืนนี้ก็มาดำปลาเช่นเคยนะทุกคน ผมก็จะไม่ให้เสียนาฬิกานะทุกคน ผมก็จะลงไปดำกันเลยนะทุกคน ไปกันเลย นี่นะครับทุกคน บายดำเปล่า พี่เกมเจอวะ เจอป่ะพี่เกม
วิ่งไปแล้วไม่ได้อะ
ฮะ
วิ่งไปไม่ได้อะ
เมื่อกี้ผมเจออยู่แค่นี้เองอะ
ลอยทางไป อันนี้คนละตัวกัน คนละตัวกันกับไอ้ฝูงนี้ แต่ข้างหน้ามันยังมีอีกอะ ตรงนี้ปลาช่อนเยอะ ที่มันยิงได้ก็ไอ้แม่นี่แหละ แต่ว่าตัวเล็กกว่านี้ อันนี้ตัวใหญ่กว่า
เห็นเงาๆ คิดว่าปลาช่อนไอ้เหี้ย
นี่นะครับทุกคน โห ก็ได้ขึ้นมาผิงไฟนะ หนาวมากนะทุกคน เย็นนี้ คืนนี้หนาวมากเลยนะ
หางใหญ่ ตัวใหญ่จัง ตัวเป็นโลเลย
เจอ
โคตรอ้วนเลยปลานิล
นี่ครับ พี่เกมเจอปลานิลตัวเป็นโลอ้วน
ห้วยนี่อ้วน
นั่งผิงไฟกันก่อนนะทุกคน
หลังมันใหญ่มันใหญ่ กลับไป แล้วดำไปเหี้ยมึงแม่งดำเดี๋ยวก็มาหากูเลยไอ้ช็อตนั้นมึงมาส่งที่เดียวกูจะพี่อะไรตรงนั้นน่ะไอ้เหี้ยดูที่น้ำคุณอ่ะ กูก็จะกำลังจะดูอยู่ไอ้เหี้ยป่าเลยมันทำน้ำคุณไอ้เหี้ยมาส่งที่เดียวกูเลยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยทำไมกูคุยอย่างงี้
พี่เกมดำปลาโคตรช้าเลยขนาดแม่งน้ำแม่งแค่เนี้ยพี่เกมยังมุดอ่ะ
หมดดิ
คิดดูดิ
ไอ้เหี้ยเป็นกูกูก็หมดแหละ
ไม่น้ำมันตื้นนะเพื่อนปลามันแอบพวกสัตว์อะไรเงี้ยแอบ
ไอ้ส่องไปอย่างงี้ก็เห็นแล้วเนี่ยแต่พี่เกมแม่งรู้เปล่าทำยังไงไอ้ปาย <laughs> ยืนเนี่ยพี่แกแม่งทำปลาโคตรปั่นอ่ะ
ตรง มึงไม่ไปเจอกูที่แก่งที่กูไปดำอะไอ้เหี้ยแม่งคุย
ได้ ได้แก่งนี้วันนี้
อ่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะทุกคนก็ได้ปลาค่อนข้างน้อยมากนะทุกคน ดูได้นะนี่ ได้ปลาค่อนข้างน้อยก็ รอบที่ถัดๆมานะ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะทุกคน ก็ได้เจอปลาช่อนนะปลานิลด้วยนะทุกคนแต่ว่ายิงไม่ได้นะ
ช็อตเด็ด
ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปหน้าด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน